ก็วันนี้ ก็ถือโอกาสชี้แจงนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับ อันนี้ก็จากสถานการณ์ที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นอะไรมาบ้างในประเทศของเราในเวลานี้นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็มีความจำเป็นที่ต้องมีการประกาศการใช้พรกฉุกเฉิน สำหรับความมุ่งหมายของรัฐบาลนั้นก็ จำเป็นต้องดำเนินการเนื่องจากสถานการณ์มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่ามีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับวันนี้ก็ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในการประกาศใช้ตามกฎหมายเราประกาศใช้เมื่อวันที่สิบห้าเวลาสี่นาฬิกานะครับแต่นั้นก็ จะต้องนำเข้าครม.เพื่อพิจารณาภายในสามวันนะครับวันนี้ก็ทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตาม กระบวนการ ทางกฎหมายนะครับ สาระสำคัญในนั้นมันมีหลายประการด้วยกันนะครับมีทั้งในเรื่องของการห้ามนะครับในเรื่องของการมีอำนาจเจ้าหน้าที่ในการเข้าตรวจค้น นะครับจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นอันนี้กราบเรียนว่าที่ผ่านมาเราใช้กฎหมายปกตินะครับใช้กฎหมายพรบชุมนุมซึ่งวันนี้ใช้กฎหมายนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนทุกท่านให้เข้าใจว่าสาระสำคัญในในตรงนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่การเริ่มการชุมนุมนะครับการห้ามไม่ให้มีการชุมนุม การเข้าตรวจค้น ผู้ต้องสงสัยจับกุมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นกฎหมายพรกฉุกเฉินทั้งสิ้น มีอำนาจในการดำเนินการรัฐบาลมุ่งหวังเพื่อให้ บ้านเมืองเรามีเสถียรภาพนะครับให้สอดคล้องสถานการณ์ที่เรามีผลกระทบจากโควิด ทางด้านเศรษฐกิจด้านการแพร่ระบาดต่างๆของ ของโควิด สิบเก้า นะครับด้วยวันนี้เมื่อวานนี้ก็ได้มีการพบปะหารือได้มีการพูดคุยทางฝ่ายเศรษฐกิจทั้งหมด ว่าเราจะทำยังไงทั้งเศรษฐกิจในประเทศเศรษฐกิจต่างประเทศทั้งทวิภาคีพหุภาคีเรากำลังเดินหน้าทุกอย่างในเรื่องของการใช้งบประมาณต่างๆงบฟื้นฟูงบปกติงบหกสามงบหกสี่ โดยการมาอย่างต่อเนื่องนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดจากแนวชายแดนเราก็ทำทั้งหมดอ่ะ ซึ่งสถานการณ์ทุกอย่างที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่เมื่อมีสถานการณ์ที่มันไม่ปกติเกิดขึ้น มันไม่มีความจำเป็นต้องต้องประกาศใช้นะครับและผมก็มุ่งหวังจะใช้ให้ ให้สั้นที่สุด นะครับวันนี้ก็ประกาศใช้เพียงแค่หนึ่งเดือนสามสิบวันนะนะหรือน้อยกว่านั้นถ้าสถานการณ์สามารถคลี่คลายได้โดยเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญไม่ได้มุ่งหวังเพื่อจะไปทำร้ายใคร แต่ท่านต้องดูทุกวันที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีใครถูกทำร้ายบ้างก็คือเจ้าหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำเกือบทั้งสิ้น นะทุกอย่าง นะแสดงให้เห็นถึงว่าสถานการณ์มันไม่ใช่ปกติแล้วนะครับแล้วก็เหตุการณ์สำคัญอื่นก็เกิดขึ้นถึงผมคงไม่ได้กล่าวตรงนาทีนี้ทุกคนทราบดีอยู่ในสายตาสื่อทุกคน นะครับเพราะนั้นก็ขอให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองนั้นสงบสุขได้หรือไม่สร้างความมีเสถียรภาพได้หรือไม่ และสิ่งสำคัญที่สุดก็เป็นห่วง นะครับบรรดาผู้บริสุทธิ์ต่างๆทั้งหมดนะใครบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็รู้กันอยู่ เพราะฉะนั้น ผมได้ให้แนวทางในการปฏิบัติไปแล้วกับท่าน ผู้รับผิดชอบนะครับหัวหน้าผู้รับผิดชอบคือท่านรัฐมนตรี ในส่วนของ หัวหน้าส่วนปฏิบัติก็คือในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนระมัดระวัง ในการบังคับใช้กฎหมายนี้ด้วย กฎหมายในเรื่องของพรบชุมนุมเดิมไม่ได้ใช้แล้ว นะอันนั้นห้าสิบเมตรต้องขออนุญาตก่อนอะไรก่อนวันนี้ไม่มีกฎหมายกฎหมายนั้นก็มีปกติแต่ไม่ได้ใช้กฎหมายนี้มีอำนาจทุกอย่างห้ามเข้าห้ามออกตรวจค้นรื้อค้น มีหมดทุกอย่างนะครับเพราะนั้นก็ขอเตือนไปด้วยอย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเอง
จัดเคอร์ฟิวไหมคะท่านนายกคะ
ก็มีมีกำหนดอยู่ในนั้นแต่ยังไม่ได้ประกาศไงอยากประกาศไหม
เอ่อขั้นตอนหรือเงื่อนไขอะไรเราถึงจะเป็นจะต้องถึงขั้นประกาศเป็นเคอร์ฟิวอะ
อ่ะ อืม มันสงบมั้ง ก็ถ้ามันลุกลามบานปลายก็ต้องทำอ่ะ
นายกคะในฐานะที่เป็นนายกคนนี้แล้วก็เข้ามาตั้งแต่แรกเลยของคสชเลยตรงนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยและในวันข้างหน้าเนี่ยยังมั่นใจไหมว่าจะทำให้ประเทศสงบได้เหมือนกับที่ท่านเข้ามาบอกว่าจะทำให้ประเทศสงบ
แล้วไม่เป็นสงบเพราะอะไรอ่ะ เพราะใครอ่ะ แล้วสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลนี้ด้วยเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างท่านเคยเสนอข่าวเหล่านี้ให้ประชาชนทราบไหม ถ้าท่านเสนอข่าวแต่การเมืองอย่างเดียวมันก็วุ่นวายอยู่แบบนี้แหละถ้าก็เสนอของท่านไปให้มันให้มันสถานการณ์มันสงบแต่ผมไม่ห้ามท่านอยู่แล้ว แต่เขียนยังไงก็แล้วแต่ให้มันสงบ ผมไม่รู้กันแล้วผมทำความผิดอะไรหรือ ผมผิดอะไรหรือตอนนี้ผมถามท่านสิ ฮะ
เขาอาจจะมองว่าท่านนายกอยู่นาน แล้วก็มีแววที่จะนานไปจน
โธ่ โธ่ เคยฟังพระสวดไหมเธอเคยเข้าวัดไหม
ไม่ค่อยไม่
ไม่ค่อยนะ
ค่อย
เออไม่ค่อยเข้าวัดมันถึงเป็นอย่างนี้ไง
ก็ข้อเป็นหนึ่งในสามข้อเรียกร้อง คือทุกวันนี้ที่เขายังชุมนุมกันอยู่เขาก็จะกดดันให้ท่านลาออก
เหรอ
เพราะฉะนั้นประกาศณวันนี้ได้
อืม ไม่ออกอ่ะ